สวัสดีครับเจอกับแพทอีกแล้วนะครับกับรายการเข้าเวรกับหมอนะครับปกติแล้วเนี่ยที่ผ่านๆมาทั้งหมดเนี่ยมาเข้าเวรมาขึ้นเวรด้วยกันเนี่ยแพทก็จะชวนเพื่อนแพทย์มาใช่ไหมมีอาจารย์เอมิกาเขาที่แล้วก็มีอาจารย์ดมยามาด้วยแต่วันนี้ครับพูดถึงหมอขึ้นเวรยังไงก็ตามจะต้องมีคู่หูคู่ฮาที่มากับหมอด้วยและคราวนี้ก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษมาครับน้องพยาบาลทั้งสองคนครับ นี่แหละก็คือคนที่จะมาขึ้นเวรกับฉัน เอาล่ะวันนี้เราจะมาคุยกับน้องพยาบาลในหัวข้อที่ว่าเป็นพยาบาลหาแฟนยากจริงหรอเพราะฉะนั้นน้องสองคนแนะนำตัวก่อนเลยสิชื่ออะไร
เริ่มคนแรกนะคะสวัสดีค่ะชื่อแนนค่ะ
น้องแนน คนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะชื่อกิ๊กค่ะ
น้องกิ๊กแกปรบมือให้น้องแนนกับน้องกิ๊กชาวช่องปรบมือให้หน่อย คำถามแรกเลยคำถามแรกเลยสุดๆเลยเป็นนึกยังไงตอนนั้นถึงมาเป็นน้องพยาบาลเธอสองคนมองหน้ากันแล้วใครจะตอบก่อนใครจะตอบก่อน
หนูก็ได้
น้องแนนทำไมตอนนั้นน้องแนนถึงตัดสินใจมาเรียนพยาบาลคะ
ตอนนั้นคุณแม่ไฟบังคับค่ะบอกว่า ลองสมัครให้หน่อย
ลองสมัครอุ้ยเหมือนฉันเลยอ่ะของฉันนะ
แม่เขาจะหยอดมาก่อน
แม่ก็แบบว่าลองสมัครคณะแพทย์หน่อย
ลองเล่นๆอะไรเงี้ย
ลอง ติดแล้ว
ติดแล้ว
แม่บอกว่าให้ลองไปเรียน
ก็จะลองไปเรียน
เรียนจบแล้วแม่บอกว่าให้ลองเป็นน้องพยาบาลหน่อยนึง
ประมาณนั้นจริงอาจารย์จริงๆเราแบบลองไปเรียนก่อน
อันนี้จริงปะเนี่ย
จริงๆแล้วอยากเรียนคณะอื่นกับเพื่อนๆแต่ด้วยความที่เราเห็นดูแม่เขาน่าจะอยากให้เรียนมากก็เลยตามใจท่านค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอ่านกิ๊กละค่ะ
ก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรค่ะแล้วก็ปรึกษาทางป้าแล้วก็ครอบครัวเขาก็บอกว่า เอออยากให้เรียนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คณะแบบ ครูอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเลือกเรียนพยาบาล
ญาติแบบว่าเรียนอะไรก็ได้ไม่เอาครูก็แล้วกันเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
คนน่าจะเห็นความลำบากว่าต้องไปสอบ <laughs> ต้องไปสอบบรรจุอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยจริงเป็นน้องพยาบาลดีกว่า สองคนนี้ก็เลยไปเรียนพยาบาลมา อันนี้ฉันถามจริงนะเป็นพยาบาลมากี่ปีแล้วจ๊ะ
6 ปีแก่
6 ปี ไม่แก่แล้วนะน้องกิ๊กล่ะเป็นพยาบาลมากี่ปี
เป็นพยาบาลมา10 ปีแล้ว
10 ปีเฮ้ยหมายว่าโอ๊ยตายละดูนะยังดูแบบอายุยังน้อยอยู่เลยเหมือนเพิ่งจบมาจากวิทยาลัยพยาบาลใหม่ๆนี่เป็นพยาบาลมา6 ปีเป็นพยาบาลมา10 ปีแล้วเป็นโสดมาแล้วกี่ปีจ๊ะ พูดได้เธอพูดได้ พูดได้โสดมาแล้วกี่ปี
โสดโสดแต่ไม่สนิทค่ะอาจารย์
อืม
เอ้ย
มันเลิศตรงนี้มันเลิศตรงนี้โสดแต่ไม่สนิท
มันโสดแต่ว่า มันมีคนคุยอยู่ค่ะ
มีคนคุยอยู่จริงๆโสดแบบที่แบบ official ว่าโสดคือแบบไม่ได้ประกาศคนนี้เป็นแฟนนะ นานไหม
ก็ตั้งแต่เรียนจบพยาบาลตั้งแต่
ตั้งแต่เรียนจบพยาบาล
ทำงานพยาบาล
โถ หนู
โสดมาแล้ว5 ปีค่ะ
5 ปีเฮ้ยเธอ5 ปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วระหว่างนี้คือไม่มีอะไรแบบไม่มีคนเข้ามาจีบไม่มีคนมาขายขนมจีบ
ก็มีคนมาจีบอยู่ค่ะแต่ว่าส่วนมากก็แบบ กลัวมากกว่าค่ะ
เฮ้ยเขากลัวอันนี้น่าสนใจเนาะกลัวอะไรอะกลัวอะไร
กลัวแบบก็เคยแบบเสียใจมาแล้วอะค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ
กังวลแบบว่า
เคยเสียใจมาก่อนแล้วก็เลยกลัวนิดนึงคือปิดตัวเองอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาปิดตัวเองแต่เธอนั่นแหละเป็นคนที่ปิดตัวเอง ว่าตายแล้วสวยขนาดแล้วนี่ล่ะแม่นี่ล่ะคือแบบโสดมาตั้งแต่เรียนจบก็คือ6 ปีก็คือมีคนแวะเข้ามาเที่ยวคุยบ้าง
ตั้งแต่เรียนจบ ใช่เขามาแล้วเขาก็ไปอะค่ะอาจารย์
ยังไงเขามาแล้วเขาก็ไปอ่ะ
เขาก็มาชวนคุยด้วยเนื้องานของเราเราไม่ได้มีเวลาให้เขาเต็มร้อยขนาดนั้นอย่างเช่นกว่าเราจะลงเวรซึ่งบางวันบางอาทิตย์ถ้าเราขึ้นเวรดึกอย่างนี้ตอนกลางวันเราก็จะไม่ได้เจอกันคือหาเวลาเจอกันยากอะค่ะอาจารย์
หรอ
มันก็เลย
ใช่นะคะ
เขาก็เลยแบบ
ใช่ไหมคนนี้คือใช่คือยัง
ใช
เพ่ราะว่าชีวิตพยาบาลมันยังไงอ่ะ
เขาจะเลือกคนผู้หญิงที่น่าจะมีเวลาให้เขามากกว่าหรือเปล่าคะอาจารย์
ไปไหนมาไหนด้วยได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยเรื่องเวลามันก็สำคัญเนอะ
อืมสำคัญสำหรับชีวิตคู่อะค่ะ
สำคัญ ใช่
เพราะว่าพวกเราขึ้นเวรแบบทีละ8ชั่วโมงถูกปะ
ใช่ค่ะ
บางทีก็คือเช้าบ่าย
เช้าบ่ายก็คือ 16 ชั่วโมง
บางทีก็ 16 ชั่วโมงบางทีบ่ายดึก
ค่ะ
บางทีเช้าแล้วมาดึกว่างแค่ช่วงบ่ายซึ่งก็คือ4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
ใครก็จะมาเดทกับเรา
ใช่
ถ้าสมมติว่าไปนั่งกินหมูกระทะกัน หมูกระทะกันตายเถอะแบบ4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปแล้วอย่างนี้ปัจจัยเวลาเป็นเรื่องสำคัญแล้วแสดงว่าคนที่จะเข้ากับเราได้คนที่จะมาเป็นแฟนเราได้เนี่ยอันแรกเลยคือต้องเข้าใจเรื่องปัจจัยเวลาของเราอย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
สองคนตอบพร้อมกันเลย <laughs> สเปคอะนอกจากที่บอกว่าเป็นผู้ชายที่ต้องเข้าใจเรื่องเวลาของเรา แล้วต้องมีอะไรอีกบ้างไหมอะ
ก็น่าจะเป็นความซื่อสัตย์อะค่ะ
ต้อง
ซื่อสัตย์
เออใช
ใช่ค่ะ
่
ทำเอาจริงๆจริงๆปัจจัยนี้มีผลฉันเป็นหมอมา10
ใช่
กว่าปีเนาะคุยกับน้องพยาบาลเนี่ยน้องพยาบาลแทบทุกคนจะพูดเรื่องนี้หมดเลยว่าชอบผู้ชายที่ซื่อสัตย์ต้องหล่อไหมอะ หล่อก็ดี
อืม
ก็เป็นของแถม
หล่อก็ดีอะถือว่าเป็นของแถมแต่ว่าเรื่องซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่แบบพูดถึงบ่อยมากทำไมอะคะนี่ไงคนนี้ไงเคยมีประสบการณ์มาก่อนฉันบอกเคย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าแบบบางทีเราแบบไม่ได้มีเวลารับสายตลอดหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยไม่ได้เงี้ยค่ะ
ทำไมล่ะ อืม
เขาก็จะแบบไปหาคนที่แบบไปกับเขาได้อะไรเงี้ยบางทีเวลามันไม่ชนกันเงี้ยค่ะ
อืม อืมคือจริงๆมันก็มีช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเยอะเหมือนกันเนอะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ไม่นานว่ายังไง
สำหรับแนนแนนเคยเจอประเภทที่แบบว่ามีเวลาให้
อืม
ผู้ชายมีเวลาเต็มร้อยเลยแต่คือไม่มีอนาคตอะไร คือเขาอยู่บ้านเล่นเกม
อ่า
เออแบบว่า
ก็เขามีเวลาให้เรา
ใช่มีเวลาให้
แต่ก็ไม่มีอนาคตให้เราเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ใช่ รับได้ไหมอะไรเงี้ย
เพราะจริงๆแล้วว่าเราอะแค่ลำพังทำงานในแต่ละวันอะ
ก็เหนื่อยแล้ว
ก็เหนื่อยแล้วเวลาที่คิดถึงก็คือคิดถึงแค่เวรถัดไปแล้วไม่ได้คิดถึงอนาคตไกลมากนะเราอยากได้ใครสักคนมาคิดถึงอนาคตให้เราหน่อยหนึ่งก็จะดี
ใช
ใช่
อย่าง
่
ใช่
นี้แต่อันนี้คำถามเด็ดมากนะเขาถามว่าตกลงพยาบาลน่ะจีบยากจริงปะ
ไม่นะคะ
สำหรับหนูไม่นะคะ
ไม่นะคะ
ไม่หรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงอะไหนเมาส์สิพยาบาลจีบไม่ยากยังไง
ก็แค่แบบมีคนแบบที่แบบเข้าใจเราว่าเราแบบเออทำงานหนักอะไรเงี้ยแบบเป็นห่วงเราถามเราหน่อยแบบเหนื่อยไหมกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ ไม่แน่ล่ะ
สำหรับแนนว่าความสม่ำเสมอมากกว่าค่ะ แบบตอนแรกเข้ามาจีบเรายังไงคบไปต่อไปก็อย่าให้เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นโอ้ยแต่จริงๆนะเรื่องแบบเหนื่อยไหมกินข้าวหรือยังจริงๆไอ้คำว่าแบบเหนื่อยไหมเนี่ยแบบโคตรทัชนะคือตอนที่ฉันแบบฉันเรียนหมอก็เหมือนกันเวลาเรียนมันจะเรียนหนักใช่ไหมแค่คนถามเราว่าแบบเหนื่อยไหมอ่ะเราก็รู้สึกดีแล้วนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วถ้ามาจีบพยาบาลเนี่ยนะสมมติช่วงแบบแชทๆอะไรเงี้ยถามเขาหน่อยว่าวันนี้ขึ้นเวรกี่ชั่วโมงอ่ะเหนื่อยป้าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราสามคนก็เลยเงียบ dead air กันเดี๋ยวก่อนอันนี้ถามจริงนะช่วงที่เรียนพยาบาลน่ะเพิ่งมาค้นพบว่าตัวเองสวยเอาตอนไหนคะ
ตอนเรียนจบค่ะ
ตอนเรียนจบแม่นี่ล่ะ
หนูไม่รู้นะอาจารย์ว่าสวยตอนไหนเพราะความสวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่แค่เรามั่นใจในตัวเองในแบบของเรา
พอมาเรียนจบก็รู้สึกว่าอ่ะทำงานมั่นใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยความมั่นใจอ่ะมันมาจากการที่เธอได้ดูแล
มั่นใจขึ้น
take care คนอื่นด้วยเนาะพอมาจบมาเป็นน้องพยาบาลได้ดูแล take care คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เธอรู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าเรามีคุณค่าเราดูแลคนอื่นได้อะไรเงี้ยแล้วจู่ๆเราก็สวยขึ้นมาเองจากข้างในเอา คำตอบดีเนาะเอาไว้ตอบนางงามได้อ่ะทีนี้
มงลง
มงลงมากทีนี้ก่อนจะจากไปฉันอยากให้แบบมีเคล็ดลับให้คนที่ดูหน่อยนึงไหมถ้าสมมติคุณอยากจีบพยาบาลเอาแบบสั้นๆหนึ่งข้อเลยว่าถ้าคุณจะจีบพยาบาล ยังไงถึงจะได้ผล
สำหรับแนนเหรอคะเข้ามาเลยค่ะจีบก่อนแนนไม่ค่อยจีบใครก่อนค่ะเพราะว่าไม่ค่อยกล้าแต่ถ้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคุยกันได้ถ้าคุยกันคลิกก็
กันนั่นแหละน่าจะสานต่อใช่ไหมคนนี้พยักหน้าแสดงว่าจริงๆแล้วน้องพยาบาลจะชอบคนที่เข้ามาจีบก่อน
ใช่ใช่
แล้วน้องกิ๊กล่ะคะคิดว่ายังไง
ใช่ค่ะก็อยากให้แบบเข้ามาจีบเข้ามาทักเข้ามาคุยก่อนเลย
ใช่ลองคุยกันก่อนค่ะ
ใช่
อยากเห็นอายอย่างนี้ อายครูไม่รู้วิชาอย่างนี้อายภรรยาไม่มีลูกใช้นะคะลดอยู่ทีนี้ก่อนจะจากไปเธอสองคนช่วยบอกช่องทางติดตามหน่อยไม่ต้องติดต่อก็ได้ช่องทางติดตาม
IG นะคะ N จุด N เล็กนะคะจุดแล้วก็ NARANAN ค่ะ นาราแนนค่ะ
นารันแนน IG เนาะให้ IG ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ Facebook ค่ะ
Facebook Facebook ว่า
ไปกับกิ๊กค่ะ
ไปกับกิ๊กโอ้ยลดนะเป็นเพจเลยเหรอไปกับกิ๊กเหรอ
ไม่ค่ะเป็น
ชื่อ Facebook ใช่ไหมไปกับกิ๊กพิมพ์อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปติดตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากติดตามน้องสองคนนี้ในช่องทางออนไลน์แล้วเนี่ยน้องสองคนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเพชรเวชนะคะถ้าสมมติเห็นน้องสองคนนี้เดินไปเดินมาในโรงพยาบาลเพชรเวชเมื่อกี้เขาบอกแล้วนะว่าเขามาหาเขาก่อนได้นะคะถ้าสมมติคุยกันรู้เรื่องดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้สานต่อกันสำหรับวันนี้เข้าเวรกับหมอ1หมอ2บานก็ขอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกล้องเลย